และแล้วก็มาถึงวันที่เราไปดูบ้านใหม่กันค่ะ เราดูไว้หลายโครงการนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าไปดูมาทั้งหมด ห้าถึงหก โครงการนะ แล้วก็แบบไปดูทุกทุกหลังที่เราชอบนะคะ แต่ก็มีหลังนี้นะที่เราแบบค่อนข้างจะชอบมากที่สุด แล้วก็ลงตัวมากที่สุดนะคะ ข้างหลังยังเป็นแบบทุ่งนาอยู่นะคะ แล้วก็มี สาม ห้องนอนนะคะ อ่ะ มี สี่ ห้องนอนค่ะ สาม สองห้องน้ำนะคะ ก็รู้สึกว่าแมทกับเรา แล้วก็เพียงพอกับเรา ด้านหลังไม่ติดใครนะคะ ข้างบ้านยังไม่มี ถ้าแบบใครกำลังหาบ้านอยู่มาเป็นเพื่อนบ้านกันได้นะคะ ส่วนข้างบนค่ะจะมี จะมี สาม ห้องนอนนะคะ แล้วก็มี สอง ห้องน้ำนะ ห้องก็ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะคะ เราชอบแบบบรรยากาศของบ้านหลังนี้มากๆนะคะ เข้าไปแล้วแบบรู้สึกเย็นสบายนะคะ ก็เลยแบบให้ไปเลยแบบความชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของขั้นตอนการเก็บรายละเอียดแล้วนะคะ นี่เราไปดูบ้านครั้งที่น่าจะครั้งที่สองนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยไปดูมาแล้วสักแบบ ห้าหก เดือนแล้วเราก็ยังไม่เอา แต่อยู่ๆก็ตัดสินใจเอาเลยนะคะ หลังนี้นะ แล้วก็มาถึงวันที่ย้ายบ้านเก่ามาสู่บ้านใหม่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เราน่าจะย้ายมาในช่วงวันที่ สิบสาม หรือ สิบหก เนี่ยแหละค่ะ มกราคมนะคะ ย้ายมาบ้านใหม่นะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ เว้นระยะประมาณ สอง เดือนนะคะ ก็อยู่มาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็เริ่ม วางแผนทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ เอาฤกษ์เอาชัยกันสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เดือนนี้เราทำบุญขึ้นบ้านใหม่เสร็จปุ๊บก็คือได้ตัวเลขจากขันน้ำมนต์ก็ หลายๆคนมีโชคมีลาภกันไปนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราเตรียมงานทำบุญนะคะ วันนี้เขาก็จะเอาเต็นท์มาลง เต็นท์เป็นของโครงการนะคะ โครงการให้มาฟรี แล้วก็น้ำสองลังนะคะ แล้วก็พัดลมด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว organize จะมาจัดพรุ่งนี้เช้านะคะ แล้วก็เขาก็เอาพัดลมมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้เขาก็จะแบบมาพร้อมกับพระเลยนะ เตรียม อุปกรณ์มาพร้อมสรรพเลยนะคะ แล้วก็ส่วนบ่ายๆเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาปูพรมเอาไว้ให้ พระพร้อมอาสนะที่นั่งด้วยนะคะ นี่ก็คือหน้าบ้านของเรานะ ตอนนี้เราก็ทยอยย้ายโต๊ะที่อยู่ในบ้านออกมาไว้ข้างนอกบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างในจะปูอาสนะให้พระนะคะ ทั้งหมดกำลังทยอยนะคะ รอบนี้เราใช้บริการของ เอ่อ บุญนำพานะคะ ค่อนข้างจะมีมาตรฐานนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆกับการบริการในครั้งนี้นะ เราเคยทำบุญที่บ้านเก่า แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนเจ้ามาเป็นบุญนำพานะ ถือว่าบริการแบบ ห้าเต็มห้าไปเลยนะคะ สิบเต็มสิบไปเลยนะ เจ้าหน้าที่ดูดีมากๆนะคะ บริการเป็นกันเองมากๆนะคะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เราก็นิมนต์พระเก้ารูปนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะ ความเจริญก้าวหน้านะคะ นอกบ้านนะคะ โต๊ะจีนก็เริ่มมากางแล้วนะ ของเราถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเก้าโต๊ะนะคะ <laughs> เลขเก้าเหมือนกันเลยนะคะ เอาโชคเอาลาภนิดนึง ถือเคล็ดค่ะ มาดูด้านในกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความสะดวกเรียบร้อย ตอนนี้อาสนะพร้อมเรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งของชุดสังฆทานต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ ชุดน้ำเจ้าหน้าที่วางไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ำมาก็จะเป็นวันงานเลยนะคะ เช้านี้เจ้าหน้าที่ก็จะมากางโต๊ะจัดโต๊ะให้เรียบร้อยนะคะ แขกรายแรกมาแล้วนะคะ ออแกไนซ์ก็มาแล้วนะคะ จัดเตรียมอาหารเตรียมรอรับพระสงฆ์นะคะ ดอกไม้กับชุดสังฆทานเรียบร้อยนะคะ ใส่ซองเรียบร้อยนะคะ ญาติๆก็นั่งทานข้าวกันรอนะคะ ระหว่างนี้นะ ก็เราทำบุญกัน เก้าโมงเก้านาทีนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พระท่านเจิมหน้าบ้านให้เรียบร้อยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ กับผู้อยู่อาศัยนะคะ
ร้านจำไม่ได้สองแสน แสนหนึ่งไม่พอ น้องจะของที่หลอกหลอกที่ไม่จำเลย น้องของ เราก่อนนะ เรา เราเขาจะหนัก มีทั้ง เขากินของกัน
จากที่จัดงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดกินเลี้ยงชุดสุดท้ายนะคะ ของเพื่อนกลุ่มสุดท้ายที่อยู่กันจนถึงแบบอยู่เย็นเลยนะคะ ก็ปิดงานเป็นที่เรียบร้อยทำบุญขึ้นบ้านใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้บ้านใหม่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองค่ะ
แค่เพียงสี่ห้อง ไม่ไหวเดือดร้อน กลุ่มเราทุก